สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน ตามคลิปคือวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกา แดดอ่อนๆ ลมพัดเย็นสบาย ผมกับเพื่อนเรียกว่าพี่ขุนแล้วกัน ร่วมกันปลูกหน่อพุทธรักษาประมาณเกิน ห้าสิบ หน่อนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่ากี่หน่อกันแน่ พี่ขุนจะแข็งแรงกว่าผมแกก็รับอาสาใช้เครื่องขุดดิน ขุดดิน ขุดหลุมเพื่อจะปลูกพุทธรักษา ส่วนผมแข็งแรงน้อยกว่าก็จะเป็นคนที่นำหน่อพุทธรักษาไปหยอดตามหลุมที่พี่ขุนปลูก พี่ขุนใช้เครื่องเจาะดินนะครับ ก็ไม่อย่างนั้นก็คงจะต้องใช้เวลาในการขุดแต่ละหลุมนานพอสมควร เครื่องเจาะดินเครื่องนี้ก็ไม่ใช่เบานะครับ น้ำหนักประมาณ ยี่สิบ กิโล แต่มันมีล้ออยู่ข้างหน้าช่วยในการเคลื่อนที่ได้ ยอมรับครับว่าสวนป่ายังอยู่ในห้วงของความร้อนและแล้ง ไม่ค่อยมั่นใจว่าพุทธรักษาชุดนี้จะรอดบ้างไหมนะครับ แต่ก็ในเมื่อเตรียมไปแล้ว ตั้งใจไปแล้ว ก็ต้องลุยกันแล้วครับผม เดี๋ยวไปสวนรอบหน้า จะไปดูที่ว่าจะรอดสักกี่ต้น ยังไงก็ไม่ท้อครับ เอฟ ซี ก็เป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ <laughs>